ได้เวลาอวสานของมะระ น้องเพิ่นกู้แล้วค่ะ กู้แล้วสิเฮ็ดนาแล้วค่ะ น้ำท่วมอีกคือเก่า อุดมสมบูรณ์แฮง น้ำท่วมค่ะพี่น้อง ปีหน้าเอาใหม่ค่ะเพื่อนๆ ปีหน้าปลูกใหม่ ได้เวลาจะทำนาแล้ว ปีนี้ขาดทุน ปีที่แล้วเสมอโต ปีหน้าเอาใหม่ ปีนี้ขาดทุนยับเยิน เพราะว่าบ่คิดว่าฝนสิดี ฟ้าสิดี ก็เลยพูนร่องเตี้ย ชีวิตชาวสวน ขาดทุนก็ทำต่อ ตัดออกเลยบ่ บ่ได้รื้อตะข่ายไว้บ่
รื้อตะข่ายเอาเหรอ เอาตะข่าย
ฮะ
ตะข่ายมันยังใหม่อยู่คือดาว
เอาเถอะ คือเกี่ยวเอาจังซั่น
ตะข่ายข้างบนนะ
อ๋อ ข้างล่างเอาเกี่ยวถิ่มเลยบ่ โอ้
เป็นตะข่ายมอง
อ๋อ ข้างล่างนี่เป็นตะข่ายมอง ข้างบนเป็นตะข่ายไนลอน ล่างเป็นตะข่ายมอง ตะข่ายมอง ข้างบนเป็นตะข่ายไนลอน เก็บไว้ ปีหน้า นี่ค่ะ ตะข่ายมอง เอ้ย ตะข่ายไนลอน มันแตก เก็บออก กว่าจะทำได้บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง หลักนี่ ปักโดนเด้ ใช้เวลา ปลูกแล้วเป็นแบบนี้ก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย ลำบากลำบน กว่าสิได้ กว่าสิเฮ็ดได้ บ่ง่ายๆเด้อพี่น้อง เฮ็ดยากแท้เด้ ชาวสวน พอดีแล้ว บ่ต้องใส่ปุ๋ย บ่ต้องใส่ปุ๋ยเนาะ เขาใส่ตอนที่มันอุ้มท้องเนาะ ใส่ปุ๋ยระเบิด ปุ๋ยระเบิดรวง จั่งสิได้ผลผลิต ตอนนี้บ่ต้องใส่ดอกขี้งัว ปุ๋ยฮอร์โมนอยู่ในร่องเนี่ย ร่องผักนี่แหละ หลาย ประหยัด ประหยัดปุ๋ย ปีนี้ปุ๋ยแพง ฮอด ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเบิ่ง ไผ่ สะเดา สะเดาขม เบิ่งนะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ นี่น้ำก็หลายนี่ น้ำยังหลายอยู่ น้ำเบิ่งเนี่ย เฮ็ดนาลำบากปีนี้ เบิ่งเนี่ย เบิ่งน้ำ น้ำหลายคัก หว่านกล้าดำเนาะ แต่ว่าบ่มีไผดำแล้วค่ะ หาคนรับจ้างลำบาก ฝนก็สิมาอีกแล้วลูกหนึ่ง เอาออกละ อวสานแล้ว มะระ มะระถึงเวลาอวสานแล้ว ถ้างามนี่บ่แม่นน้อยเด้อค่ะพี่น้อง ภายเดือนหนึ่งนี่ได้หลายพันนะ แต่ว่ามันมาเจอฝน ฝนตกน้ำท่วม
โคราชยังท่วมเนาะ
โคราชก็ยังท่วมอยู่
โคราชฝนตกท่วมหนัก
โคราช นครราชสีมาน้ำท่วมละ นางรองบุรีรัมย์ยังบ่ท่วม หรือว่าอันไหนใกล้ห้วยอาจจะท่วมละ ไปนะ ในสระก็น้ำก็หลาย นี่นะ นี่นะ ครึ่งหน้าแข้ง ครึ่งหน้าแข้ง ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ย ชีวิตเกษตรกรสิล่ะ น้ำบ่ท่วมราคาก็สู้กับราคาอีก ราคาดีก็ดีไป ราคาบ่ดีก็สู้กันไปอีกพี่น้อง ราคาดี เจอน้ำท่วมแบบนี้ก็ถอย สู้บ่ไหว ตอนนี้ราคาดีอยู่ ถุงเป็นร้อย ตอนแรกๆ ถุงละ 50-60 บาท ตอนนี้ถุงละ 100 ก็บ่มี มะระสิขายพี่น้อง เพราะว่าธรรมชาติ ธรรมชาติ นั่นแหละ ธรรมชาติอาละวาด ธรรมชาติทำลายไปแล้ว ตายหมดแล้วค่ะ มะระบ่ทันได้ฮอดเดือนเลยค่ะพี่น้องนี่ ฝนมันตก น้ำท่วม ต้องถึงเวลาอวสาน พอน้ำแห้งก็เปิดน้ำเข้า พอเปิดน้ำเข้าฝนก็ตกใส่ ชีวิตเกษตรกรก็เป็นจั่งซี้แหละ ลำบากค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อนๆ ที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะ